Hallstatt ประเทศออสเตรียหนึ่งในหมู่บ้านทะเลสาบที่สวยที่สุดในโลก การเดินทางมาที่นี่นะคะ ก็จะมีให้เลือกหลากหลายวิธี ซึ่งทริปนี้นะคะ เราเลือกที่จะนั่งรถไฟไปต่อเรือข้ามฟากเพื่อข้ามไปยังหมู่บ้านค่ะ บนรถไฟวิวดีมาก เรือข้ามฟากนะคะ ก็จะมีเป็นรอบๆ ซึ่งใช้เวลาไม่นานประมาณ 10-15 นาทีก็เดินทางมาถึงแล้วค่ะ ช่วงที่เราไปคือปลายเดือนมิถุนายนนะคะ เดินทางมาถึง Hallstatt ทั้งทีจุดที่พลาดไม่ได้จริง ๆ คือมุมมหาชนจุดนี้เลยค่ะ บอกเลยว่าสวย ฟ้าใสแสงสวยสุดๆ สำหรับใครที่อยากเดินทางมาท่องเที่ยวประเทศออสเตรียนะคะ คนไทยจะต้องใช้วีซ่าเชงเก้นนะคะ Time to Trip มีบริการยื่นขอวีซ่า ใครสนใจก็ทักมาสอบถามกันก่อนได้ค่ะ บอกเลยว่ามันคุ้มมากๆ ที่จะมาเห็นด้วยตาตัวเอง มันสวยมากเลยทุกคน นอกจากทะเลสาบแล้วที่นี่ยังมีเหมืองเกลือ Salt Welten Hallstatt โดยสามารถเดินจากตัวหมู่บ้านนะคะ มายังสถานีเพื่อขึ้นรถรางแบบนี้เลยค่ะ สามารถซื้อตั๋วผ่านบนเว็บไซต์ได้นะคะ ราคาตั๋วคนละ 24 ยูโร เขาจะมีไกด์และยูนิฟอร์มให้เราใส่นะคะ พร้อมแล้วก็ไปลงเหมืองด้วยสไลเดอร์กันเลย ด้านในก็จะมีกิจกรรมต่างๆนะคะ พร้อมให้ความรู้เราด้วย และสุดท้ายนะคะ เขาก็จะให้เรานั่งรถรางแบบนี้นะ เพื่อเดินทางออกจากเหมืองเกลือค่ะ พิกัดโรงแรมคืนนี้นะคะ คือ Greeno Bau Hotel อาคารสีเหลืองอันนี้เลยนะ ตั้งอยู่ริมน้ำเลยทริป Hallstatt ก็จบลงตรงนี้นะ ใครชอบฝากกดหัวใจกดคอมเมนต์ให้กันหน่อยนะคะ เดี๋ยวทริปต่อไปไปไหนจะอัดคลิปมาฝากอีก